ถ้าให้พูดถึงเมนูยำหลายคนคงนึกถึงยำเปรี้ยวรสจัดจ้านกันใช่ไหมคะ แต่เจ๊หมูมีอีกหนึ่งเมนูยำที่อร่อยจนอยากบอกต่อกันค่ะทุกคน กับเมนูยำสามชั้นน้ำพริกเผา บอกเลยสูตรนี้รสแซ่บเผ็ดหวานเปรี้ยวครบรส เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมตามนี้เลยนะ นำมะนาวของเราที่เตรียมไว้มาฝานออกให้เป็นซี่ๆเพื่อเตรียมความเปรี้ยวกันนะคะ เจ๊หมูจะใช้มะนาวทั้งหมดสองลูกค่ะ ฝานเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะ ตามด้วยผ่าครึ่งหอมแขก จากนั้นหั่นเตรียมไว้ได้เลยค่ะ หอมแขกมีฤทธิ์ร้อนช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วยนะคะทุกคน หั่นเสร็จแล้วนำไปพักไว้ได้เลยค่ะ ในส่วนของผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีเนี่ยมารวมกันทีเดียวเลยนะ จากนั้นหั่นเตรียมไว้ตามไปได้หรอ หั่นเสร็จแล้วยกไปพักไว้ก่อน หมูสามชั้นของเราก็หั่นให้เป็นแผ่นๆขนาดพอดีคำ หั่นไปได้เลยค่ะ เจ๊หมูแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเลือกซื้อหมูที่สดสะอาดกันด้วยนะ เพราะว่าตอนประกอบอาหารเนี่ยจะได้ไม่เสียรสชาติค่ะ หั่นเสร็จแล้วยกไปพักไว้แล้วก็ไปเริ่มขั้นตอนต่อไปของเรากันได้เลย วิธีการทำยำสามชั้นน้ำพริกเผาก็ง่ายมาก ตั้งกระทะเปิดเตาด้วยไฟกลาง จากนั้นเทน้ำลงไป รอจนน้ำเดือดได้ที่ ใส่หมูสามชั้นที่หั่นเตรียมไว้ลงไปได้เลย ต้มและคนไปมาในน้ำเรื่อยๆ จนหมูสามชั้นของเราสุกดีเลยค่ะ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานนิดนึงนะ ระหว่างที่ต้มก็คนไปมาเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน ต้มไปมาจนหมูสามชั้นของเรานุ่มเด้งได้ที่ เอาจนน้ำในกระทะระเหยดีเลยนะ ตอนนี้หมูสามชั้นของเจ๊หมูเนียก็พร้อมได้ที่แล้วค่ะ ใส่น้ำพริกเผาลงไปได้หรอ ตามด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมะขามเปียก พริกป่น และก็บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวลงไป ชอบเปรี้ยวมากก็บีบตามชอบได้เลยนะ เสร็จแล้วผัดคลุกเคล้าส่วนผสมไปมา ผัดคลุกเคล้าจนน้ำพริกเผาของเราละลายเข้ากันดีเลยค่ะ ผัดจนได้ที่แล้วปิดจบด้วยหอมแขกที่หั่นเตรียมไว้ และก็ผักชีฝรั่งกับผักชีค่ะ ผัดคลุกเคล้าไปมาอีกสักเล็กน้อย เท่านี้เราก็ได้เมนูยำรสเด็ดสูตรเด็ดของเจ๊หมูกันแล้วค่ะ สามชั้นน่าเคี้ยวมาก ยกขึ้นตักเสิร์ฟกันได้หรอ ตักเสิร์ฟใส่จานที่เตรียมไว้บอกเลยว่ากลิ่นน้ำพริกเผาหอมเตะจมูกเจ๊หมูสุดๆ ตกแต่งจานกันสักนิด เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะกับเมนูยำสามชั้นน้ำพริกเผา ยำรสแซ่บทำง่าย เผ็ดหวานเปรี้ยวครบรส สูตรสามชั้นนุ่มเด้งเคี้ยวฟินเต็มคำกันไปเลย ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทาง inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ